สภาพแบบสุดนอนสุดนอน สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ๋ากราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพ้อกับดาวอีกแล้ว มื้อนี้ดาวก็เข้าครัวพี่น้อง ตอนเช้าเฮ็ดกับข้าวเช้าจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอ่อมกบ อ่อมกบใส่ผักพี่น้อง กบยามนี้ก็แบบว่ามันๆเนาะ ยามแบบอีหยังเกาะ ข้าวใหม่ปลามันหั้นนะ มันทุกอย่างเลย กบ กบกะมัน กะปูกะมัน เขียดกะมัน โอ้ย เห็นบ่มึงแน่ไก่น่ะ ไล่หนีแม่ ไล่หนีน่ะ สอกันเลย เป็ดแหบเจ้า คนหัวยองเฮาก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ย เซาไห้ เซาไห้ หยุดก่อน ใกล้ๆเลย นี่พี่น้อง กบกะเฮาอันนั้น เอาไปอันอีหยัง เผาซะก่อน เผาไฟให้มันหอมๆ เฮาก็สิมาขั่วพี่น้องเอ้ย ขั่วเดี๋ยวเฮาสิปรุงเลย ขั่วกบซะก่อนมันจั่งบ่คาว ขั่วกบใส่หัวสิงไค แล้วก็ปรุงรสเลย ใส่ปลาแดก น้ำปลา เกลือ ผงนัว มาเบิ่งผักที่เฮาจะใส่ ก็เอาแนว นี่พี่น้อง มีผักชี มีหมากบวบ แล้วก็ผักโขม แล้วก็อันนี้หัวสิงไค ดาวสิขั่ว ใส่กบให้มันแก้คาว แล้วก็ใส่ส้มก็คือหมากเล่น มะเขือเทศ นี่ อันนี้จะเป็นข้าวขั่วพี่น้อง ข้าวขั่ว อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าวขั่วเหลืองจ้า แบบเฮาขั่วพอแบบมันเหลืองๆหั้นนะ มันจั่งหอม มันจั่งบ่ขม ใส่แทนอีหยัง แบบแทนข้าวเบื่อหั้นนะ คันเฮาใส่ข้าวเบื่อมันสิบ่หอมเนาะ อันนี้เฮาใส่ข้าวขั่วเหลือง เฮาขั่วพอมันเหลืองๆนี่มันสิหอม อันนี้เฮาก็สิมาตำใส่กับหมากพริก เฮาจะไปขั่วกบจ้า บัดนี้ ปิ้นขึ้นมาเทิง ไฟสิเบิดปลาเฮาแล้ว เฮาก็สิขั่วกบก่อน เดี๋ยวสิมาตำ อันนี้ใส่ตามหลัง มาพี่ บัดนี้ ไปได้ไหมลูก ไปเข้าห้องน้ำนะ มาพี่
แต่ก็น่าจีน้อยไปน้อย
ไป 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 ถอยไป ถอยไป มันสิเข้ากล้องไป
มัน
ไป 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 อย่าว่าเป็นไร หอมหอม หอมข้าวขั่วเหลือง ตื่นมากะจักเสียงฮ้องเสียงไห้พี่น้องเอ้ย สำหรับปี ขั่วให้มันสิหอมๆ เฮาจั่งตื่มน้ำลง โน่ น้ำลงไปเลย โอ้ย ตั้งก็คือ เมนูอ่อมกบ เน้นผักพี่น้องเอ้ย ใส่ผักหลายๆ แซ่บ เฮาสิเอาข้าวคั่วเหลืองเฮาลงไปมันเบิดเลย ถ้าให้หม้อเดือด ข้าวคั่วสุก เฮาก็จั่งเอาอันนั้นลงไป เอาผักลง ผัก เพิ่นสิกลืนกินแล้วบัดนี้ โอ้ย บ้าเอ้ย ปิดซะก่อนเด้อ ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย หม้อเดือดได้ที่แล้ว
ขี้ยังนี่ ขี้เป็ดขี้ยังนี่
ใส่หมากบวบเลย ใส่หมากบวบลงไป ถ้าหมากบวบสุกจั่งเอาอัน
เอาตัวเก่าแล้วนะ บ่ได้ไปเอาเข้า
เอาผักลง
นางสีเด้อหน่อยหนึ่ง สิไปแก้เพื่อให้บาง เหลือที่เหลือเลยว่าสามบ่เข้า
ปลายังปลาคอ
โอ้ แล้วว่าสิลงอันซักข้างหมากถั่วหมากขี้
ปลา ปลาคอนะ
อันนั้นเด้ ปลาจ่อยแล้วหายไปเอาเขาเราอยู่ เรียกว่าเสร็จบอกก็บ่เบิ่ง
ปลาดุก ปลาดุก
จ่อยแห้งจ่อยกันปลาหน้าน่ะ ไปแต่ผลเอาไว้ก็ได้สบาย
ฮัลโหล ว่าสิลงซักข้างหมากถั่ว เอามามีดนะ
มาสีก็ได้เนี่ย ไปแก้เรื่องกับช่วงเช้าสิบ่แล้วบ่ 100 ก้อน 100 ก้อนกันจักเที่ยว บ่เกินคนละสามเที่ยว ว่าคันเที่ยวละ 15 เที่ยวละ 15 ก็
เฟืองอาร์ตแล้วหั่นเด้
แก้เฟืองให้วาง ช่วงบ่ายเจ้าของมาก่อนแล้วเนาะ
ไผโทรมานี่
ไปย่างบ่ต้องหับ
สิไปไส
ไปกับมอน
เอาเงินไปไสแล้ว
เราสิ
เงินออกว่าเดี๋ยวเงินละว่า
เราสิไปเอาเงิน
เออ แก้เฟืองก้อนกับบ่อบ คันบ่สีกะยังว่างไปสีจักสอบหรือบ่กระป้าหั่นน่ะ ไปสีช่วงบ่ายก็ได้ เออ ผมก็ปุ่มใครเบิ่งเด้อแซ่บบ่จ๊ะ เฮ็ดหยังกินวะ เดี๋ยวไปเอาข้าวกันเด้อจ้า
อ่อมกบ
อ่อมกบ อ๋อ มันก็แซ่บตั๊ว เขาอะไร
จักหน่อยจะเอาผักลง ไฟกะมอดเลย เบิดฟืนเลย ฟืนนั่นพันไว้ก็เบิดเลย
มันก็ได้ซื้อเตาใหม่นะ
มา หม้อเดือดแล้ว มาสั่นอยู่นี่แหละ โอ้ ใส่ผักชีลงไปพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ปาดโลด คันบ่ย่านมันบาดมือ หอมๆ ปาด เบิ่งแหน่พี่น้อง มันๆ เป็นตาแซ่บบ่จ้า อ่อมกบ แกงกบพี่น้องเอ้ย ใส่ผัก ใส่หมากบวบ ใส่ผักชี หอมๆ มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ดาวก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง